ท่าข่อยอยู่วัดสมาบาปนะ เนี่ยตั้งแต่เขาเรียกอะไรนะ ต้นต้นกำเนิด
ใช่
ต้นกำเนิดอยู่แถวนี้
ใช่
อ๋อ
นี่คือให้
อาต้องให้เจ้าของสวนเล่าต้นกำเนิด
เจ้าของสวน นะ
เป็นไงบ้างคะท่าข่อยมาจากไหน
ก็ก็เป็นพันธุ์นครเป็นพันธุ์พันธุ์ไทยแท้เราเนาะมามันตั้งแต่พระคนโบราณดั้งเดิมตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาทำมานะ
เออ อ่า พันธุ์ดั้งเดิม ครับผม
ก็อนุรักษ์กันไว้
แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
คือจะ
เป็นส้มประจำจังหวัดที่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดพิจิตรครับ
ใช่ ใช่ใช่พิจิตรแท้เลยอะ
อ่าพิจิตร
อ่า
ของพิจิตรแท้เลย
แท้อันนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาปอกดู
นี่นี่คือท่าข่อยต้นกำเนิดของการปลูก
อ่า ไอ้นี่
ปลูกส้มท่าข่อย
คือ คือต้นกำเนิดมาอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อค่ะ
คือตั้งแต่ตั้งแต่หมู่ห้าไปยันบ้านท่าข่อยเลยจะเป็นส้มท่าข่อยทั้งหมดแล้วเนี่ยตั้งแต่
อืม อ่า นั่นน่ะ นะ
อืม
ยันแต่แต่แต่เมืองเก่าไปเนี่ยท่าข่อยแล้ว
ค่ะ อ่าอันนี้แนะนำเจ้าของสวนด้วยค่ะชื่ออะไรคะ
สนิทยอดเปลี่ยนครับ
สนิทเจ้าเปลี่ยนค่ะ
ก็ยังยังยังไม่ถึงว่าเป็นมืออาชีพมากก็ก็เพิ่งมาศึกษาอยู่แล้วจริงๆแล้วก็สนใจมาตั้งนานแล้วก็การการทำสวนนะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ดูเด็กเขา
ค่ะ
เอออันนี้โอเคนะพอได้พอได้
เรียกเห็นไหมสีสีชมพูเลยไหม เนี่ย
มันพอ
สีชมพูเลยครับ
อันนี้น่าจะประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
น่ะ อ่า
อืม
นี่ครับ
อ่า
คือ เขาเรียกอะไรนะ
รสชาติอ่ะชิมหน่อย
รส
ไม่ไม่ใช่คือรสชาติคือชาวสวนแท้เขาจะรู้ว่าขนาดไหนที่สมควรตัดแต่แต่นี้
พอพอแก่แล้วจะไม่มีเม็ดนะ
อืม
เม็ดจะจะมันจะไม่มีถ้าถ้าถ้าข่อยแท้ เขาจะไม่มีเม็ด
ลองชิมรสชาติก่อน เอาตากล้องชิมรสชาติก่อน
ก็ก็ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ไม่จัดมากเนาะแต่แต่ก็พอได้ต้อง
อ่าเดี๋ยวให้ผู้ชำนาญการ แนะนำแล้วกันเนาะ
ครับ
ไปลองลองชิมของส่วนตัวเอง
อ่าเจ้าของชิมเจ้าของชิมค่ะ
อ่านี่ครับก็รสชาติ
อืม
ค่ะแล้วก็บอกด้วยค่ะรสชาติเป็นยังไง
อืม
ครับ จะจะถ้าถ้าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์จะหวานเลยครับหวานกลมกล่อมอ่ะ
อืมหวานกลมกล่อม
จะจะหวานรสชาติหวานกลมกล่อม เป็นรสชาติของส้มโอแท้ๆเลยอันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยน้ำตาเลยนะครับธรรมชาติแท้ๆเลยนี่นี่จะจะไม่ชอบใส่เคมีเท่าไหร่
อืม ค่ะ โอเค